เห็นชัดๆเนาะ
ครับ
นี่นะ เดี๋ยวแม่พาจะให้ดูว่าเกสรตัวเมีย
อืม อ่า
อยู่
ต้อง
หนใด <laughs> นี่ว้าว
อื มนี่คือผลจามาคารูนะแม่
ครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย
แล้วแล้วเราเราต้องมีวิธีการไหมว่าต้องแกะยังไง
อ่าบ่าวพงกินครั้งแรกในชีวิตเลยถ้าเป็นยังไง อย่าลืมมาดูบ่าวพงด้วยนะ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ไร่วันยังขำนะครับดูนะครับกระบองเพชรนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของไร่นะครับคุณแม่พาคุณแม่พาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแนะนำตัวเลยครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะที่นี่ไร่วันยังขำนะคะ อยู่บ้านมหาราชตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเก
ครับผมคุณแม่ครับปลูกอ่ากระบองเพชร
ษ อืม
เป็นพันธุ์อะไรครับแม่ครับ
ต้นที่เราเห็นอยู่สูงๆสง่างามนี่ก็คือจามาคารูหนามกุดหรือซิลิอุสฮิสเมียนัสนะคะเป็นไม้ลำสวย
ครับผม
ที่เลี้ยงง่ายโตไวนิยมใช้ปลูกเป็นไม้จัดสวน
ครับผม
อ่าแล้วก็ดอกและผลกินได้
กินได้ด้วย
เออกินได้
ต้นพันธุ์เข้ามาจากไหนครับแม่นี่ต้น
ต้นพันธุ์ต้นกำเนิดเขาก็จะมาจากเม็กซิโกนะคะ
เม็กซิโกแต่มาปลูกที่ไทยได้
ค่ะเม็กซิโก จะมาปลูกที่ไทยได้
ครับผมแม่ปลูกมากี่ปีแล้วนี่
นี่แม่พาเริ่มทำสวนนี้มาสี่ปีประมาณสี่ปี
สี่ปี โอ้ตอนนั้นมีคนรู้จักยังแม่
ยังไม่มีใครรู้จักเลยแม่พาเองก็เริ่มทำจากต้นเดียวด้วยความชอบหลงไหลในลำต้นอ่าลูกๆได้มาให้ต้นหนึ่งแม่พาก็ทดลองปลูกกับดินภูเขาไฟ
ยัง ครับผม
ทีนี้มันออกต้นเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วก็บูบูหู
อืม
ต้นอะไรทำไมมันสวยงามแบบที่เราเกิดมายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ครับผมแล้วแล้วการปลูกนี่ยากไหมแม่
<laughs> การปลูกแม่พาว่ามันง่ายมากไม่ใช่ง่ายแต่มันแบบง่ายขอให้ฝังลงดินบางทีแม่พาลืมฝังลงดิน
ครับผม อ่า
มันก็ยังงามได้มันก็ยัง
โยนโยนทิ้งเนี่ยก็ขึ้นได้ไหมแม่
มันก็ยังแตกแบบ
โอ
สามารถเกิดได้พยายามจะแบบมันเป็นไม้ที่เข้มแข็งแล้วก็
้ ครับผม
อึดทนมาก <laughs> ใช่
อืมเป็นไม้ประดับ และกินได้ด้วย
ใช่ดอก
แล้วผลเขากินได้ไหมแม่
ผลกินได้ดอกก็กินได้ผลกินได้แต่ว่าตอนที่แม่พาเริ่มปลูกตอนแรกแม่พาไม่รู้เลยว่ามันมีดอกไหมมีผลไหมแค่แค่หลงไหลลำต้นเฉยๆเออพอปลูกมา
ครับผม เออ โอ้ความสวยของเขาเนาะเสน่ห์ของเขาเนาะแม่เนาะ
ใช่ ใช่พอปลูกมาปีแรกเอ้ามีดอกด้วยเว้ย
ครับ
<laughs>
เออ
ดีใจพอทีนี้ติดดอกแล้วปีต่อมาติดผลให้ได้ชิมด้วย
ครับผม
ปีแรกมันก็ยังไม่อร่อยเท่าไหร่พอปีที่สามที่สี่เฮ้ออร่อยอร่อยผลก็ใหญ่ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นอ๋อ
อืม อร่อย โอ้ กี่ปีเขาถึงจะให้ผลผลผลิตอะแม่
ปีเดียวก็สามารถออกดอกได้
โอ้ปีเดียวนั่นเหรอ
ใช่ปีเดียว
โอ้เดี๋ยวพาไปดูเอ่อ
<laughs>
ว่าผลอะ
ค่ะ
ขนาดไหนเขากินได้นะแม่เนาะ
อ๋อค่ะไปดูกันเลยไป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 
ครับผมเดี๋ยว อ่าคุยไปด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะได้ได้ได้
ครับผมอันนี้เป็นอ่า
อันนี้ ค่ะ
จามาคารูทั้งหมดเลย
อันนี้เป็นจามาคารูหนามกุดอันตัวนี้อันนี้เขาเรียกตอเกลียวสว่าน
ฮะ
อ่านี้มีตอเกลียวสว่านที่เป็นเกลียวๆนี้
อ๋อเกลียวสว่าน
ใช่เกลียวสว่านก็เป็นไม้ลำอีกตัวหนึ่งที่มีเสน่ห์แล้วก็สวยน่าปลูกเหมือนกัน
โอ้ โอ้ น่าลงไหลเหมือนเขา
ค่ะน่าหลงไหลเหมือนกัน
เขาเรียกว่าเหมือนกระบองเลยเนาะ
อ่าเป็นซิลิอูดเขาเรียก
อ๋อซิลิอูดเนาะ
เป็นซิลิอูดอันนี้ก็มีดอก
อืม
อันนี้แม่พาเพิ่งบานเมื่อวานกำลังลุ้นอยู่เหมือนกันว่า อ่าตอเกลียวสว่านกับจามาคารูผสมกันจะติดผลไหมอันนี้มาลุ้นลุ้นช่วยแม่พานะคะ
ครับผม อ่า มันลุ้นอีกทีนึงอ้าวเดี๋ยวตอนนี้แปลกไปอีก
อันลุ้นอีกทีนึง อันตัวนี้แม่พาคือการกราฟ อ่ากราฟก็คือกราฟในในกลุ่มกระบองเพชรก็จะเรียกการกราฟก็คือการเสียบยอดต่อต้นอ่าตัวนี้เป็นเป็นต้นตอเนาะ
อืม ครับ
อันนี้เอาต้นต้นไหนที่เราชอบเราก็มาติดตาใส่อันนี้เหมือนต้นไม้ก็คือเสียบยอด
อ๋อ ครับผม
แบบประมาณนั้น
คือสามารถเสียบยอดเหมือนไม้ทั่วไปได้โอ้เดี๋ยวเขาไปดูข้างในนะแม่
ได้ นอกจากจะไอตัวนี้เป็นเป็นอะไรนะ แหม่มแก้มแดงอ่ามันก็ยังสามารถติดต้นอื่นได้ด้วยนี้ก็เป็นหางกระรอกแดง
ครับ อืม ครับผม
ก็ก็สามารถติดได้เหมือนกันเลี้ยง
อืม
อันนี้กระรอกเหลืองหางลิงแบบนี้ก็
อ๋อ
สามารถสามารถต่อ
สาม
ยัดได้หมดเลย
ครับผมแล้วปลูกนี่ น้ำเนี่ยก็ใช้น้ำเยอะไหมครับแม่หรือต้องใช้น้ำใช้ปุ๋ยเหมือนเอ่อพืชทั่วไปไหมครับแม่ครับ
น้ำ น้ำน้อยกว่าพืชทั่วไป ถ้าถ้าเทียบอย่างกล้วย
อ๋อ ครับ
ทุเรียนเงาะลำไยที่แม่พาทำเนาะ
ครับ
มันน้อยกว่าน้อยกว่ามาก
อ๋อน้อยกว่า
ค่ะใช่
แล้วการผสมเกสรเขาต้องมีการผสมเกสรด้วยใช่ไหมแม่
การผสมเกสรถ้าเราจะทำผลเราต้องผสมเกสรช่วยหรือว่าหรือว่าหรือว่าถ้าเราไม่ผสมแต่ว่าถ้ามีคู่ผสมคู่ที่บานๆอยู่ใกล้กันผึ้งมาตอมก็สามารถติดผลเองได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อแต่เขาไม่มีดอกตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม
มีมีอ่านี่นะ
มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
นี่ค่ะจะให้ดูเนาะ
อ่า
อ่าถ้าถ้าเป็นอันนี้กลีบดอกเนาะ
ครับ
นี่อันนี้ก็คือเกสรตัวผู้
อ๋อ ครับ
อ่าอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในเข้าไปอีกเออเห็นไหม
อืม ครับ
อยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวแม่พาปาดออกให้ดูนะ
อืม ครับผมอืม
นี่ค่ะนี่คัตเตอร์นะ นี่เราปาดออกให้ดูเลยจะได้เห็นชัดๆเนาะ
ครับ
นี่นะเดี๋ยวแม่พาจะให้ดูว่าเกสรตัวเมีย
อืม อ่า
อยู่
ต้อง
หนใด <laughs> นี่มาเลยค่ะ
<laughs> โอ้
นี่เป็นเกสรตัวเมียนะคะ
เกสรตัวเมีย
ใช่อันนี้เป็นเกสรตัวเมียที่ อ่านี่ก็สำคัญนี่
ที่เขาจะติดดอกใช่ไหมครับ
ถ้าที่จะติดดอกเราก็เอาเกสรตัวผู้จากต้นอื่นที่มาจากคนละแม่นะ
โอ้ อืม ครับ
อ่ามาปัดหรือว่าเป็นตอเกลียวสว่าน
ครับ
เมื่อกี้เราก็มาปัดตัวนี้ได้
ไม่ใส่ได้
มาปัดตอนเช้าเช้าหรือว่าบางทีมันไหนที่แม่พา
ครับผม
แบบอยากผสมตอนกลางคืนลองปัดดูเกสรตอนกลางคืนจะเยอะมาก
อืม ครับผม
มันจะมีผงละอองเกสรเยอะมากไหมคะก็ลองมาปัด้ดู
โอ เดี๋ยวมาชิมลูกเนาะ
ได้ได้ได้
ชิมดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าอ่าเคยกินแต่แก้วมังกร
อ่านี่อันนี้เป็น ใช่ไหมเออ
ครับผมแต่ไม่เคยอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะแม่เนาะ
ลองเลยนะ
เดี๋ยวลองเลยเนาะ
แอนแอนแอ
เออโหดูครับนี่
น <laughs> อันนี้คือผลที่สุกแบบงอมเต็มที่
อืม อืม
จนแตกอันนี้แตกหลายคนก็จะถามแม่พาว่าแม่แตกแบบนี้มีหนอนไหม
ครับ
อ่าลองมาพิสูจน์กันเลยไหม
อ่า
ว่ามันจะมีหนอนไหมอ้าว
อ่าเดี๋ยวย่างกล้องให้ช่างกล้องซูมดูเออถ้าแตกนี้จะมีหนอนไหม
อ้าวอ่าอันนี้คือผลที่สุกแล้วก็งอมเต็มที่แล้ว
ครับผม
อันนี้อ่ะบ่าวพงเก็บเลย
อืม เอาเก็บวิธีการเก็บแม่บอกก่อน
เก็บเลยอ่ะลองดูตามใจฉันเลย หมุนหมุนหมุนเออลองหมุนดู
หมุน หมุน ปักอื
ว้าว
มนี่คือผลจามาคารูนะแม่
ครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย
แล้วแล้วเราเราต้องมีเอ่อวิธีการไหมว่าต้องแกะยังไง
อ่าเหมือนเอาเอาเหมือนกล้วยเลย
ก่อนก่อนการกิน เหมือนกล้วยเนาะ
บางแอนแอนแอ
แอนแน่ <laughs> ไว้เราเราเรามาไล่นี้เราต้องขำนะครับเออใช่ไหมแม่
น ชิมแล้วนะชิมแล้วนะ เออ ถ้า ถ้าบ่าวพงกินครั้งแรกในชีวิตเลยถ้าเป็นยังไงอย่าลืมมาดูบ่าวพงด้วยนะ อืม
หืม
เป็นยังไงบ้าง <chuckles>
มัน มันหวานหอมแบบเนื้อจะเป็นเนื้อทราย
อา
แล้วจะแตกต่างจากแก้วมังกรนี่เยอะมากเลย แล้วก็แบบอือหือแบบอร่อย
เนื้อจะฟูกว่าเนาะ
เนื้อจะฟูกว่า
แต่จริง ๆ ถ้า มัน ตอนนี้ก็ถือว่าตอนเช้าอยู่
อืม
ต้อง ต้องเก็บตอนเช้ามันจะอร่อยกว่าตอน
อ๋อ
ตอนสาย อืม <chuckles> โอ๊ย
อืมอร่อยครับอร่อย อืม
เนื้อจะฟ
นี่ครับ เนื้อจะฟูๆ
ูๆ
แม่แม่เคยขายเป็นลูกไหมครับนี่
ถ้าเป็น ถ้าลูกใหญ่แบบนี้ก็จะอยู่ที่กิโลละ ห้าร้อย
กิโลละห้าร้อยโอ้โหแล้ว
อันนี้บ่าวบ่าวพงน่าจะกินไปสัก
อือผมกิน
สองร้อย แล้วมั้ง <laughs> นี่ถ้าถ้าเป็นลูก
สองร้อยแล้วครับอืม
นี้เป็นลูกขนาดเล็กนะคะ
อืม
นี่ลูกขนาดเล็ก ขนาดเล็กกว่าเมื่อกี้ แต่ว่าก็สุกงอมเหมือนกัน
อืม
อืม โอ้ ตอนนี้มันโดนฝนมันก็จะ
อืม
มี อ่า ตอนนี้เนาะ
อืม
น้ำเข้าไปมันก็เลยทำให้
อ๋อวิธีการของแม่
ไม่ค่อยดีเท่าไร ใช่
อันนี้
อ่า ได้ ๆ เอาวางไว้เลยค่ะ
เป็นเป็นปุ๋ยได้แล้ว
อา ได้
วิธีการของแม่เห็นเห็นแม่ครอบไว้อะคือว่ากันฝนใช่ไหมแม่
ๆอา ใช่ แม่พาก็จะกันฝน
อืม
กันนก แบบนี้
อ๋อ
กันฝนแล้วก็กันนกได้ระดับหนึ่ง
ครับผม อันนี้คือจามาคารู
อืม
แล้วผมเห็นอีกพันหนึ่ง
ค่ะ
ที่ว่ากิน
กินได้ทั้งแผดและผลใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เป็นใบแบน ๆเออ
ใช่ครับ
อันนั้นก็จะเป็นพวกสายโอพันเทีย
ครับ
โอพันเทียที่ ที่สวนเรานะ ที่ไร่วันยังขำก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ก็จะมีทั้ง
ครับผม
อ่า Ficus indica Ficus indica inermis Old Mexico Decumana Stricta Monacantha
โอ้เอาอีกรอบนะแม่ผมจำไม่ได้เลยเดี๋ยวพาไปดูน้องเมย์เนาะไปเดี๋ยวพา
อ่ะ อ่ะเราไปดูกันเลย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะอยู่ทางนี้นะ
อืม
เราโค้งไปทางนี้นะ
เดี๋ยวเดินไปเนาะ
ได้ได้ เราค่อยเดินไปเนาะ
ครับผม
อืม
เดินไปชมอ๋อนี่คือวิธีการที่เราจะทำให้ผลเขาไม่เสียหายเนาะเจาะอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
ใช่อันนี้แม่ค้าก็ลองครอบไว้ดู
อืม อืมแล้วแม่อันนี้วิธีการขายของแม่แม่ขายวิธีแบบไหนครับแม่
ขายคือขายต้นหรือว่าขาย เอ่อ
ขาย
ขายขายผล
ขายต้น
อ๋อ ขายต้นแม่ค้าก็จะมีขายที่หน้าสวนเพื่อนๆที่มาชมสวนแบบวันนี้
ครับ
ถ้าอยากได้ต้นพันธุ์กลับไปก็สามารถเข้าไปเลือกในบ้านได้
อืม ได้เลย
ใช่ แต่ส่วนหนึ่งแม่พาก็จะมีในเพจไร่วันยังขำ
อ๋อ อ๋อขายออนไลน์ด้วย
ค่ะ ก็จะมีไลฟ์ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ลูกค้าที่ทักเข้ามาในเพจไร่ก็ได้หมด
อืม ครับผมสามารถเข้ามาเขาเรียกสามารถเข้ามาเอฟได้เนาะแม่เนาะ
ทุกช่องทาง ค่ะ อ่า เข้ามาเอฟได้
อืม
ท่านที่สะดวกมาก็มาเลือกเองท่านที่ไม่สะดวกมาก็ทักเข้ามาในเพจ
แล้ว ครับผม
หรือว่าท่านที่สะดวกดูในไลฟ์สดนะคะ ก็จะไลฟ์สด
อ่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไร่วันยังขำนะคะ <laughs> ก็จะแบบนี้ด้วย
<laughs> ค่ะ คือถ้าถ้าจริงๆก็อยากให้ให้มาที่สวนดีกว่าเพราะว่ามันจะได้แบบมิติอีกมิติหนึ่งแล้วแม่เนาะ
ใช่มาดู ใช่ ใช่ เราจะได้คิดภาพบอกว่าอ๋อ
ครับอืม
เวลาเราเลี้ยงไปมันจะโตได้ขนาดไหน มันจะเป็นยังไง
อืม
เราสามารถจิน แบบไม่ได้จินตนาการ เราจะเห็นของจริงแบบนี้
ครับผมโอ้ดี
ใช่ไหมคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย <chuckles>
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง
ได้
ประวัติความเป็นมาทำไมถึงตั้งไร่วันยังขำครับแม่
ไร่วันยังขำเนาะจริงๆไร่วันยังขำก็คือเจ้าของไร่ชื่อวัน
แม่ชื่อวัน
ไม่ <laughs> ย่าย่าวันเป็นเจ้าของไร่แม่พานี่คือเป็นลูกสะใภ้
อ๋อ อ๋อเป็นลูกสะใภ้อ๋อ
เป็นลูกสะใภ้ของย่าแล้วทีนี้ อ่าตอนที่แม่พาทำเพจแม่พาทำตอนที่ย่ายังมีความสุข
ครับ
ยังตอนที่ย่าวันยังมีเสียงหัวเราะ
ครับ
อ่าแม่พาก็เลยตั้งชื่อวันยังขำวันยังหัวเราะวันยังมีความสุขในวันที่แม่พาทำสวนของคุณย่า
อืม ครับผม
แบบนี้
ก็คือที่เราเห็นในโปรไฟล์
ค่ะ
อันนั้นคือคุณย่า
คือย่าย่าวันเจ้าของเจ้าของไร่เลย
โอ้ดูเขามีความสุขมากเลยนะแม่เนาะ
ใช่
อู้แบบคือ
<chuckles>
เนี่ยถ้าใครมาแล้วมันมีความสุขแบบมัน
ใช่
มันกลายเป็นพิธีว้าวขึ้นเลยแต่ผมยังขนลุกเลยแม่นี่
ใช่แม่พา แม่พาอยากให้ไร่วันยังขำเป็นสถานีเติมความสุขให้ทุกคน
ครับผม
ที่เข้ามาได้ว้าวนี่เติมความสุขด้วยกันเหมือนเหมือนปั๊มเติมน้ำมันแต่ว่ามาเติมความสุขที่นี่อันนี้ <laughs> อ่ะ
อืม ครับผม โอ้ยขนลุกเลยครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะ โอ้ถือว่าใครได้มาเนี่ยถือว่า
ก็มาเติมความสุขด้วยกัน
เติมความสุขด้วยกันเนาะ
เออใครที่มาก็เก็บรอยยิ้มเก็บความสุขกลับไปได้ทุกคนแบบนี้
อืมครับต้องมาถ่ายรูปกับเจ้าของเจ้าของไร่เขาด้วยนะ
เออมา ยินดียินดีต้อนรับ
เออ เพราะว่าโอ้โหครั้งหนึ่งมาเจอคนดังเนี่ยก็ต้อง
โอ้ยแม่ผาก็เป็นชาวสวนเล็กๆธรรมดาอันนี้ก็เป็นคอนโซเล่
<laughs> อืม คอนซูเล่เนาะ
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์โอพันเทียเหมือนกันแต่ตัวนี้กินไม่ได้แต่ว่าฟอร์มสวยเหมาะสำหรับจัดสวนคอนโซเล่ก็จะมีหลักอ่าตัวนี้มีหนามเนาะตัวนี้ไม่มีหนาม
อืม ครับกินไม่ได้แต่เท่
กินไม่ได้แต่เท่ค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่เป็นคอนโซเล่
อืม
ตัวนี้ก็เป็นเขากวางออสเตรเลีย
อืม
นี่เขากวาง
เป็นไม้ประดับ
ค่ะนี่ก็เป็นคอนโซเล่มาอีกตัวหนึ่งที่ขายดีของสวน
อ่า ครับผม โห เนี่ยที่สวยมากเนาะแม่เนาะอันนี้อันนี้
ค่ะ ใช่นี่เป็น
อันนี้ผมก็ถามเนาะ
อ่าได้ได้
อันนี้ที่ที่แม่ลงปลูก
จ้ะ อันนี้เริ่มเริ่มปลูกขนาดนี้เห็นไหมจะเห็นเป็นเป็นร่องรอย
ขนาด อ่าเดี๋ยวช่างกล้องมาดูนะ เออ
เนาะ
อันนี้เริ่มปลูกขนาดนี้
ค่ะใช่
แล้วเขาจะยาวขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหมแม่
ใช่
โอ
ก็จะทีนี้ก็ตอนแรกเราลงปลูกปุ๊บตรงนี้เนาะมันก็จะแบบรากเริ่มเดินประมาณเดือนกว่าๆก็จะเริ่มเดิน
้ อืม อืม ครับ
พอเดินดีตั้งตัวได้แล้วก็จะ ใหญ่สูงขึ้น <chuckles>
โอ้ยาวเหยียดเลยแล้วเราทำยังไงเขาถึงจะแตกเป็นแขนงอะครับแม่
ใช่ยาวเหยียดเลย อ๋อนี่ก็สามารถแตกขึ้นได้แบบนี้ถ้าเราปลูกลำแบบนี้ก็จะแตกขึ้นแบบนี้แบบนี้อ่า
อ๋อ อ๋อ
เหมือนข้างหลังบาวพงก็จะแตกได้แบบนี้
อืมครับเออนี่เนาะเราเราทำเป็นรั้วได้แล้วแม่เนาะ
ใช่ใช่ ได้ได้
รั้วความสุขก็เรียกเนาะ
เนี่ยเห็นไหมได้รั้วความสุข <chuckles>
อืม <laughs> ดีครับโอ้
นี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ปีหนึ่งถ้าเป็นที่ไร่วันยังขำก็สามารถสูงได้ถึงสองเมตร
อ่า โอ้โหสองเมตรไม่ใช่ธรรมดาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอืมอันนี้กี่ไร่เนาะแม่ที่ปลูกอ่ะ
ส่วน แปลงแปลงนี้มันจะอยู่ที่สามสิบแปดไร่
สามสิบแปด
ไร่ไร่วันยังขำอยู่ที่สามสิบแปดไร่แต่ว่าก็จะมีแบ่งเป็นทุเรียน
อ๋อ
ทุเรียนหกร้อยเจ็ดสิบห้าต้น
ครับผม
เงาะห้าสิบต้นลำไยห้าสิบต้นส่วนแปลงนี้ก็เป็นมังคุดที่อยู่ใน
อืมผสมผสานกันอยู่ตรงนี้เนาะ
ผสมผสานกันอย่างลงตัวมาก
ครับผม โอ้
ทางนู้นก็มีเหมือนกัน
ครับ
ผสมอยู่ในนี้แหละ
อืมเดี๋ยวเราจะมาดูเขาเรียกอะไรนะ
เพราะว่า โอพันเทีย
โอพันเทียที่
นี่ ที่กินได้
ทานได้เออ
อันนี้มันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะตัวนี้
ครับ
ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ
อ่า
Ficus indica inermis
ครับ
เป็นกระบองเพชรที่กินได้ทั้งแผ่นและผลหมดเลย
อ๋อกิน
ตัวนั้นก็เป็นใช่ ตัวนี้
อืม
ตัวนั้นก็เป็นโรบัสต้าสไปเรต
ครับ อ๋อ นี่ก็กินได้เหมือนกัน
ตัวนั้น กินได้เหมือนกันแต่ตัวนั้นจะเป็นแผ่นสีฟ้า ตัวนี้เป็นแผ่นสีเขียวคล้ายกันไหมลักษณะ
อ๋อรส รสชาติเป็นยังไง
รสชาติก็จะเปรี้ยวกินเลยไหม
และลองดู
นะลองดู
ครับผม เดี๋ยวลองดูผมอยากลอง
อ่าลองดู แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะ
ครับ
Ficus indica อยู่ฝั่งนู้น เราไปดูตัวนั้นอีกไหม
อ๋อ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อนครับผม
อ่าไปดูตัวนั้นอีกด้วย
นี่โอ้โหอลังการมากครับ
อ๋อมีมีหลาย
คืออยากเข้าเข้าฟรีนะครับ ที่เนี่ยคือเข้าฟรีไม่มี
เข้าเข้าชมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มี
ค่าบริการการเข้านะครับ แล้วก็คุณแม่ใจดีมาก
ใช่ไม่มี ให้พาให้เข้าชมได้ฟรีเลยมาเก็บความสุขด้วยกัน
นะครับ อืมเขาชมได้ฟรี
ส่วนตัวนี้ก็เป็นโอนเม็กซิโกที่ไม่พากลับไปเนาะ
อุ้ยแม่เอาแม่จำได้ทุกพันเลยเนี่ย
<laughs> ตัวนี้เป็นโอนเม็กซิโกก็จะมีลักษณะแตกต่างเพื่อนก็คือมีเอกลักษณ์ใบจะพลิ้วใช่ไหมใบจะพลิ้วๆเท่ๆแล้วก็เราจะมองเห็นท่อน้ำเลี้ยงแบบชัดเจนแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีความโดดเด่นของแต่ละแผดคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน
ครับ อืม ครับผม ครับผมโอ้
คล้ายก็จริงแต่ไม่เหมือน
แล้วแล้วแม่ในใช้ความจำแบบไหนเนี่ย
ไม่มันไม่ได้ <laughs> โอนโอนก็คือคนแก่โอนโอนเม็กซิโก
อ๋อโอ้
โอนก็คือแก่นะ
เก่งมากครับ
ส่วนฟิคัดฟิคัดมันคัดคัดคันคันยังไงไม่รู้ <laughs> นะลอง
<laughs> อืม
ลองดูนะ
เอาเอามีดมาด้วย
อ่าวันนี้อันนี้เวลาเข้าสวนไม่พาต้องมีอาวุธ <laughs> อาวุธประจำกายอันนี้นะ
อ๋อ ครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับ
อ่าอันนี้เป็นแผดอ่อน
แล้วแล้วแล้วเอาเอาเดี๋ยวก่อน
อ่า
ขนาดเท่าไหร่เราถึงกินได้แม่
ขนาดคือประมาณเราประมาณเนาะแผดอ่อนก็คือกินได้หมดแต่ว่าเราจะตัดใบไหนก็คือถ้าเราตัดใบที่มีเนื้อเราให้สังลองกินเนื้อเราก็จะได้กินเนื้อมันเยอะ
ครับผม ครับ อืมอืมอืม
แต่ว่าใบแก่กินได้ไหมกินได้เหมือนกันแต่มันจะแข็งเราก็จะเคี้ยวลำบาก
อ๋อมันก็เหมือนอ่าผลไม้หรืออะไรทั่วไปเนาะ
อ่า ใช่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 เหมือนทั่วไป
ครับผมเราต้องเลือกอะไรที่มันอ่อน
ถ้าเราอ่าที่มันอ่อนแล้วเราก็น่าจะเคี้ยวกำลังดีแล้วก็เลือกเอาแผดที่เราชอบเลย
ๆอืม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  ใช้ความรู้สึกเอา
หรือว่าใช่ใช้ความรู้สึกถ้าเราไม่ชอบแผดนี้เราอยากกินอ่อนกว่านี้เอาแบบนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน
โอ
อ่าเอา
้
บ่าวพงชอบแผดไหนนะคะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่าอ่าตัวนี้เนาะ
เอาตัวนี้ดีกว่า <laughs> อ่าตัดแล้วนะ
อ่าตัดเลยครับ
ตัดเลยนะ
ตัดวิธีการตัดก็คือตัดเลย
วิธีตัดก็ตัดตรงข้อนี้อ่าตัดแล้วนะตัดเลยค่ะจึ๊บอ่า
ชึบมา
นี่เลย
นี่เลย
ใช่เป็นโอกินกินเลยไม่ได้
กินเลยได้ไหม กินไม่ได้
เดี๋ยวอ่ามันจะมีน้ำนะคะ
อ๋อ
น้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ครับอ๋อ
อ่าพอจะมองเห็นไหม
ครับครับ
น้ำเล็กๆอ่ะ
อืม
เราก็วิธีปาดเอาน้ำออกนะคะนี่เราก็ตัดเลย
ครับ อืม
แล้วเราก็ปาดตรงนี้
ครับปาดขอบข้าง
นี่นะคะ เวลาเวลาเราเอาน้ำออกก็จะมีวิธีเอาออกง่ายๆก็ตัดขอบก่อนเลย
เออตัดขอบก่อนเลย
ใช่แล้วก็
ครับ
นี่นี่นี่นะคะนี่
ครับผม
จ้ะแล้วเราก็
อ๋อแล้วก็ปาด
น้ำก็จะเป็นแบบนี้นะวิธีเอาน้ำออกก็ง่ายๆน้ำก็อยู่อยู่ตามต้นต้นนี้
ครับผม อ๋อตามตุ่มตามตุ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเราเอาแค่หนามออกใช่ไหมแม่
ค่ะเอาแค่น้ำออกก็พอ
อืม <laughs> เออ
<laughs> นี่ไงตังเอาโทรศัพท์ให้น้อง
อ่าโอ้มีเด็กมาด้วย <laughs> มาเด็กเข้ามากล้องด้วยเออ
โอ้ยมามาลูกมามานี่โอ้วันนี้น้องก็จะมาชิมฟิคัสน้องมาเที่ยวทะเลทรายเนาะวันนี้เนาะใช่ไหมวันนี้น้องมาเที่ยวทะเลทรายครับ
เออ เออ นี่ อืม
นี่เลย
นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยายเอาทางนี้ออกก่อนเดี๋ยวน้องกินหนามไปแล้วยุ่งเลย
ครับผม อืม
เนาะยายเอาออกให้ดีๆก่อนเนาะใช่ไหมโอ
เขาชอบเปรี้ยวอืมเขาเขาชอบกินข้องเปรี้ยวนะอันนี้น่าจะน่าจะถูกใจพอดี <laughs> อืมมามามา
เดี๋ยวลองลองก่อน เอ่อไม่ได้ถือกะปิหวานมาให้เนาะ
กินไหมอ้าว
ถ้าถ้าจะให้ดีต้องมีกับอุ้ย
โอ้โอ้หักเออเออเออ
โอ้ ต้องมีกะปิหวานอืม
อืมกะปิหวานกินคู่
ได้หรือว่าพริกเกลือแบบนี้
ครับ
จะกินคู่กันมันจะโอเคเลย
อ๋ อ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชิมก่อนว่ามันรสชาติยังไง
ครับผม อืมเปลือกนี้เราไม่ต้องเอาออก
ไม่ต้องเอาออกอันนี้คือแม่พาเอาหนามออกเฉยๆมันเป็นมุมที่เอาออกเนี่ยก็แค่นั้นเองจริงๆกินได้หมด
อ๋อ อืม
นี่เลยอ่ะ
อืมเอาเดี๋ยวเราลองกินเนาะ
อ่า
เป็นแบบอาทิตย์เตี้ยกินไหมลูก
<laughs> อ่าลองดูนะคะอุ้ย อืมมั่นใจหรือยังคะกินครั้งแรก <laughs>
อืม มัน มันนุ่มๆเนาะ
เป็นยังไงมัน อ่า
นุ่มๆเหมือนมะขามอ่อน
อ่า
เหมือนแบบ ก็ อร่อยอะแบบอือหือเดี๋ยว
<laughs> นะคะก็จะเอาไปยำใส่ปลาทูยำใส่หมูน้ำตกหรือว่าตำใส่ปลาทำเป็นน้ำพริกแบบนี้ได้หมดเลย
อืม
หรือว่าทำเป็นเหลากุ้งงั้นเราตำหรือว่าจิ้มกะปิ
อืม
ง่ายๆจิ้มกะปิ
อืม
พริกเกลือแบบนี้
อร่อยมากเยอะ
ง่ายๆสุด
ช่างกล้องกินไหมนี่ <laughs> นี่ครับอร่อยมากโอเคครับคุณแม่ก็
<laughs>
ช่องทางการติดต่อใครที่อยากจะมาชมที่นี่ นะครับแล้วก็มาถ่ายรูปหรือมา ซื้อสินค้าซื้ออะไรที่ที่แม่มีอยู่
อ่าเป็นก็จะมีก็จะถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะอยากปลูกกระบองเพชรหรือว่าอยากปลูกไม้ประดับก็สามารถติดต่อเข้ามาในทักเข้ามาในเพจไร่วันยังขำได้เลย
ช่องทางไหนนะแม่ ครับผม
อ่าหรือว่าอ่าจะดูไลฟ์สดนะคะก็จะมีไลฟ์สดวันอังคารวันพฤหัสสองทุ่มตรง
ครับผม
แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์สิบโมงเช้า
ครับผม
อ่าก็สามารถดูไลฟ์สดเลือกในไลฟ์เลยหรือว่าจะทักเข้ามาในเพจไร่วันยังขำได้เลยไหมคะก็ยินดีให้บริการด้วยใจ
ครับผม ครับ อืมใครอยากเจอตัวเป็นๆน่ารักน่ารักแบบนี้มาที่นี่ได้เลยครับ
เออ อ่ายินดีต้อนรับทุกวันเลยค่ะ
ทันเลยเอาใหม่เอาแม่
ยินดีต้อนรับทุกวันเลยค่ะ
อันเลยแล้วอะไรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่วัน
ยังขำค่ะ
<laughs> โอเคครับคุณแม่ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ